คุณผู้หญิงนะคะ บอกว่าผู้ถามบอกว่าแต่งงานมา หก ปีแล้วรักไม่เต็มร้อย เพราะว่าเวลามีความสัมพันธ์กันเนี่ยเกิดมีความฝืดเคืองขึ้น ก็เลยไปซื้อเจลหล่อลื่นมาใช้ แต่ก็ต้องหยุดใช้เพราะว่าพอใช้แล้วเกิดมีการหล่อลื่นตามธรรมชาติออกมามากจนเกินไปทำให้เวลามีเพศสัมพันธ์กันไม่มีความสุข
อืม
อยากทราบว่าจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรคะ
น้ำหล่อลื่นที่ออกมาจากช่องคลอด
ครับ
มันก็เป็นปฏิกิริยาตอบสนองต่ออารมณ์ทางเพศตามธรรมชาตินะครับคราวนี้ในช่วงแรกที่มีการรู้สึกมันฝืด
ค่ะ
ฝืดเคืองมากก็เพราะว่าอาอาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาเรื่องภรรยายังไม่มีอารมณ์เพศ
อ่า
พร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์
เครื่องยังไม่ร้อน
ยังฮะ
อ่า
ก็อาจจะใช้เวลาเรื่องปาราอารมณ์น้อยเกินไป
ครับ
นะฮะ
อืม
ก็เลยไม่มีอารมณ์งั้นในในช่วงนั้นเขาก็เริ่มมีเพศสัมพันธ์มันก็ยิ่งทำให้
อือฮึ
ฝืด
ฝืดแล้วก็ทำให้เจ็บ
เจ็บด้วย
ค่ะ
มันปัญหามันก็ยิ่งเป็นมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
คราวนี้มาช่วงหลังเนี่ยถึงแม้เขาไม่พร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์แต่เขามีไอ้ไอ้ไอ้เยลลี่เนี่ยนะช่วย
อืม
ครับ
นะงั้นเขาก็ปฏิบัติทางเพศได้เมื่อปฏิบัติทางเพศได้ภรรยาก็เริ่มมีอารมณ์
อ๋ออารมณ์มา
ว่าน้ำน้ำหล่อลื่นก็
อืม ค่ะ
ก็มาใหญ่
แล้วบวกกับอันเก่าด้วยมันก็เลยยิงโอ้โห
นะ บวก บวกกับ
อันเก่าด้วยไอ้
เค วาย
อาจจะ
เจเจลลี่ด้วย
เยลลี่เจลด้วย
ไม่เจ็บด้วยเปล่าคะอาจารย์เลยอืม
เขาก็ไม่เจ็บด้วยไงร่วมได้เพราะว่าทั้งๆที่เขาไม่พร้อมอ่ะแต่
อือฮึ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าเจลเนี่ยมันช่วยทำให้เขาร่วมได้อย่างมีความสุขคราวนี้มันก็มาใหญ่น้ำ
ครับ
อืม
หล่อลื่นก็มากันใหญ่
ฮะนี่เขาบอกเกินไป
มีความสุขมาก มาก
มาซะจนเกินไปทำยังไงดีปะโถก็เช็ดซะสินะหมอนะ
ผมว่าเออใช้ถ้าเห็นแล้วก็ก็ใช้ผ้า
<laughs> ไม่เห็นยาก <laughs> นะฮะ
ผ้าขนหนูอะไรเล็กๆก็ได้ซับเช็ดซะ
ซับซะจบ
อา
ก็แค่นั้นก็จบ
แหม
เจลจริงๆน่าจะเหมาะกับกลุ่มที่วัยทองใช่ไหมคะอาจารย์คือถ้าไม่พร้อมนี่น่าจะมาแก้ไขเรื่องความไม่พร้อม
ก็ก็ก็ต้องก็ก็ควรใช้นะฮะหรือไม่ก็ก็ใช้ฮอร์โมน
อือฮึ อ๋อถ้าในวัยทองก็ใช้ฮอร์โมนช่วย
ฮอร์โมน ที่ที่เป็น เจลที่เป็นครีมก็มีนะฮะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
งั้นมันมันก็คล้ายๆว่าใช้ได้สองวัตถุประสงค์อันแรกก็เป็นการหล่อลื่นอันที่สองก็สร้างฮอร์โมนทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกนั้นมันหนามันมันสมบูรณ์เหมือนตอนตอนที่วัยยังยังไม่ยังไม่ถึงวัยทอง
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ค่ะ